สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นตอนที่สองเนี่ยผลการแปลงลาปลาซ มาเรียนเกี่ยวกับคุณสมบัติของผลการแปลงกัน ผลการแปลงลาปลาซมีคุณสมบัติเชิงเส้นเนี่ยพูดง่ายๆคล้ายๆกับการอินทิเกรตการหาอนุพันธ์เนี่ย f ใหญ่เป็นผลการแปลงของ f ตัวเล็กเนี่ย s มากกว่า a g ตัวใหญ่เป็นผลการแปลงของ g ตัวเล็กเนี่ย ซี หนึ่ง ซี สอง เป็นจำนวนจริงมองเป็นค่าคงตัวก็นะ ผลการแปลงของ ซี หนึ่ง f บวก ซี สอง g เท่ากับ ซี หนึ่ง f ใหญ่ s บวก ซี สอง g ใหญ่ s คล้ายๆการหาอนุพันธ์คล้ายๆการหาการอินทิเกรตนะ มาดูการพิสูจน์กันนะ ผลการแปลงของฟังก์ชันนี้นะ ซี หนึ่ง f บวก ซี สอง g นะ ส่ง s ไปที่ไหนนะอินทิเกรตจากศูนย์ถึง infinite e กำลังลบ sx ซี หนึ่ง f บวก ซี สอง g เนี่ย พอมาบรรทัดนี้ก็อ้างคุณสมบัติของการอินทิเกรตเลยเนี่ย อินทิเกรตผลบวกเท่ากับผลบวกของการอินทิเกรตเนี่ยค่าคงตัวดึงออกไปข้างหน้าได้เนี่ย ซี สอง ตัวนี้ก็ดึงมาข้างหน้าได้ ข้างในก็ไปตรงกับสูตรผลการแปลงของ f ตัวเล็กได้ f ตัวใหญ่ อันนี้ก็ผลการแปลงของ g ตัวเล็ก นะได้เป็น g ตัวใหญ่นะแต่ว่า โดเมนเกิดใหม่นะ S ก็ต้องมากกว่า A หรือมากกว่า B ก็มากกว่า maximum ของ เอ บี นะอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติอันแรกนะเนี่ย ก็เรียกคุณสมบัติเชิงเส้นนะกระจายได้นะตัวอย่างนะตัวอย่าง ห้าจุดสองจุดหนึ่งนะปีที่แล้วนะใครเคยมีหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์ก็ไปสังเกตดูนะมันมีบทที่หนึ่งถึงบทที่สี่ อันนี้บทที่ห้านะ จงหาผลการแปลงของ fx เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสองแทนค่า fx คือ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสอง สี่เป็นค่าคงตัวดึงออกมาข้างในก็ผลการแปลงของ x กำลังหนึ่ง สามเป็นค่าคงตัวดึงออกมาข้างในก็เป็นผลการแปลงของ x กำลังสอง x กำลังหนึ่งผลการแปลงคือหนึ่งส่วน s กำลังสองเนี่ย x กำลังสองผลการแปลงคือสอง factorial ส่วน s กำลังสาม อันนี้ก็เป็นผลการแปลงลาปลาซของ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสองถัดไปนะจงหาผลการแปลงของ สอง e กำลัง สี่ เอ็กซ์ ลบ sin สี่ เอ็กซ์ ก็ใช้คุณสมบัติเชิงเส้นเนี่ย สองเป็นค่าคงตัวหนึ่งออกมา e กำลัง สี่ เอ็กซ์ ส่งไปที่หนึ่งส่วน s ลบสี่ สูตรพื้นฐานนะต้องท่องจำสามดึงออกมา sin สี่ เอ็กซ์ ส่งไปที่ไหนส่งไปที่สี่ส่วน s กำลังสองบวกสิบหก ก็ให้เห็นโครงสร้างสูตรไว้นะ เวลาไปดูเฉลยท้ายเล่มอาจจะจัดรูปเป็นผลสำเร็จเป็นเทอมเดียวนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องคิดเลขนะเอาไว้เช็คคำตอบ เราจะไปใช้ Matlab หรือ Wolfram Alpha ก็ได้ ทฤษฎีนะ การเลื่อน c หน่วยนะ จริงๆก็เป็นคุณสมบัตินะนะ f เล็กส่งไปที่ f ใหญ่ เนี่ย e กำลัง cx คูณ fx ผลการแปลงเป็นอะไรก็ f ใหญ่แต่แทน s ด้วย s ลบ c นะ e กำลัง cx fx ส่งไปที่ f ใหญ่ของ s ลบ c ข้อพิสูจน์เนี่ย fs ตัวนี้ก็โดยบทนิยามนะเขียนสูตรให้ดูเอาไว้อ้างอิงเนี่ย พอแทนค่า s ด้วย s ลบ c นะอินทิกรัลตัวนี้ก็เปลี่ยนจาก s เฉยๆเป็น s ลบ c นะต่อไปบรรดูอีกพจน์หนึ่งผลการแปลงของ e กำลัง cx fx เนี่ย งั้นโดยบทนิยามว่าตัวนี้คูณกับ e กำลังลบ sx รวมเทอมแล้วเนี่ยกลายเป็น e กำลังลบ s ลบ c คูณกับ x fx dx เนี่ย สองอันนี้มันตรงกันนะสูตรนี้กับสูตรนี้ตรงกันก็เลยตรงกับ f ใหญ่ของ s ลบ c เนี่ยอันนี้เขาเรียกคุณสมบัติการเลื่อนเนี่ยก็คือถ้ามี e กำลัง cx มาคูณก็เนี่ย ส่ง f ตัวเล็กก่อนไปที่ f ตัวใหญ่เนี่ยแล้วก็ตามไปแทนค่า s ด้วย s ลบ c นะนี่ก็เป็นคุณสมบัติของผลการแปลง จงหาผลการแปลงของ e กำลัง สาม เอ็กซ์ คูณ x กำลังสองเราก็มองดูว่า x กำลังสองถูกส่งไปที่ไหน x กำลังสองถูกส่งไปที่สองส่วน s กำลังสาม e กำลัง สาม เอ็กซ์ คูณ x กำลังสองถูกส่งไปที่ไหนก็ส่งไปที่ f ตัวใหญ่สูตรเนี้ยนะเพียงแต่ว่าแทน s ด้วย s ลบสาม fx เท่ากับ e กำลัง สี่ เอ็กซ์ คูณ sin x เนี่ยผลการแปลงคืออะไรเนี่ยเราก็ส่ง sin x ไปก่อนเนี่ย ผลการแปลงของ sin x คือหนึ่งส่วน s กำลังสองบวกหนึ่ง เนี่ยพอมี e กำลัง สี่ เอ็กซ์ คูณหน้า sin เนี่ยก็ส่งไปที่ f ใหญ่ แต่แทน s ด้วย s ลบสี่นะครับตรวจสอบด้วยเครื่องคิดเลขกันนะยังยังพิมพ์ถูกอยู่แต่นี่กระจายให้เห็นเนี่ย เวลาทำแบบฝึกหัดเฉลยท้ายเล่มนะอาจจะตรงตัวนี้หรืออาจจะตรงตัวนี้ก็ ลองกระจายกันดู คุณสมบัติการแปลงของอินทิกรัลเนี่ยถ้าเรารู้ว่า f(x) f ตัวเล็กส่งไปที่ f ตัวใหญ่นะอยากรู้ว่า อินทิเกรตจากศูนย์ถึง x ft dt เนี่ยผลการแปลงคืออะไรก็ ส่งไปที่ f ใหญ่ s หารด้วย s ฟังก์ชันนี้นะอินทิเกรตเทียบกับ t พอแทนค่า t ด้วยศูนย์แทนค่า t ด้วย x มันก็เหลือแต่ฟังก์ชันของ x เท่านั้นเนี่ย มันอินทิกรัลตัวนี้ถูกส่งไปที่ไหนส่งไปที่ f ใหญ่ s ส่วน s ข้อพิสูจน์นะตอนนี้ก็เป็นตำรานะก็อธิบายวิธีพิสูจน์ให้นะเวลาทำแบบฝึกหัดหรือตอนสอบอาจจะเอาผลของสูตรไปใช้เลยนะ ให้ kx นะให้ตัวนี้เป็น kx นะ k ศูนย์นะศูนย์ถึงศูนย์ k ศูนย์ก็เป็นศูนย์ ผลการแปลงของ kx ตัวนี้นะเป็น k ตัวใหญ่นะโดยบทนิยาม e กำลังลบ sx kx อินทิเกรตจากศูนย์ถึง infinite เราจะหาค่าตัวนี้ได้ต้องใช้อินทิเกรตทีละส่วนนะ by part เลือก u เป็น kx นะเลือก dv เป็น e กำลังลบ sx dx du by dx อนุพันธ์ของอินทิกรัลตัวนี้นะ ใช้ความรู้แคลคูลัสหนึ่งอนุพันธ์ของพจน์นี้ก็ออกมาเป็น fx เนี่ยเรื่องทฤษฎีบทหลักมูลนะ อ้างเลยเป็น fx ละ อันนี้สูตรอนุพันธ์นี่สูตร differential นะ du เท่ากับ fx dx dv คือตัวนี้เนี่ยอินทิเกรตแล้วเนี่ยก็ได้เป็นลบหนึ่งส่วน s e กำลังลบ sx อันนี้ก็แคลคูลัสหนึ่งธรรมดานะ integrate by part integrate นะ u dv เท่ากับ u คูณ v ลบด้วย v integrate v du เนี่ย แทนค่า u แทนค่า v เนี่ยอันนี้อินทิเกรตออกมา สังเกตดูจัดรูปตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยอันนี้จะไปตรงกับ f ใหญ่ s บรรทัดแรกก็ลอกมาเฉยๆนะ พอใส่ลิมิตแล้วเนี่ยนะพจน์นี้จะไปตรงกับ f ใหญ่ s ส่วน s ละเนี่ย อินทิเกรตจากศูนย์ถึง infinite เนี่ยตัวนี้ก็ต้องมองเป็นรูปแบบไม่กำหนดเนี่ย x ศูนย์เนี่ย x เป็น b b เข้าใกล้ infinite เนี่ยโครงสร้างสูตรนี้เนี่ยอ่ะมามองส่วนที่ง่ายก่อนหนึ่งส่วน s พจน์นี้ตรงกับบทนิยาม f ใหญ่ s แทนค่า b มองเป็นลิมิตแทนค่า x เป็นศูนย์ k ศูนย์เป็นศูนย์พจน์นี้หายไปแล้วนะ ลิมิตตัวนี้นะมีค่าเป็นศูนย์นะด้วยเหตุผลว่า s มากกว่า a หรือ s มากกว่าศูนย์นะพันอินทิกรัลตัวนี้นะก็ตรงกับหนึ่งส่วน s f ใหญ่ s นะเพราะผลการแปลงของสูตรอินทิเกรตตัวนี้ก็ออกมาเป็น f ใหญ่ s ส่วน s นะก็เป็นสูตร ตัวอย่าง ห้าจุดสองจุดห้า จงหาผลการแปลงของเนี่ย อินทิเกรตจากศูนย์ถึง x e กำลัง t dt แบบที่หนึ่งนะใช้สูตร อินทิกรัลตัวนี้ถูกส่งไปที่ไหนนะถูกส่งไปที่ f ใหญ่ s ส่วน s e กำลัง x นะ f ใหญ่ s มีสูตรเป็นหนึ่งส่วน s ลบหนึ่งอันนี้ก็ได้ผลการแปลงแล้ว แบบที่สองนะอินทิเกรตไม่ยากนะก็อินทิเกรตก่อนอินทิเกรตตัวนี้เสร็จแล้วได้เป็น e กำลัง x ลบหนึ่ง ผลการแปลงของ e กำลัง x ได้หนึ่งส่วน s ลบหนึ่งผลการแปลงของหนึ่งได้หนึ่งส่วน s ได้เท่ากัน ตัวอย่าง ห้าจุดสองจุดหก นะให้หาผลการแปลงของอินทิเกรตจากศูนย์ถึง x e กำลัง สอง t sin สี่ t dt เนี่ยถ้าคำถามแบบนี้นะ แนะนำให้ใช้คุณสมบัตินะ อินทิเกรตก่อน หาผลการแปลงทีหลังจะยากนะ เราก็มองสองตัวคูณกันเนี้ยเป็น fx ผลการแปลงตัวนี้นะใช้คุณสมบัติส่ง sin สี่ x ไปก่อนนะส่ง sin สี่ x ไปก่อน เสร็จแล้วก็ไปแทน s ด้วย s ลบสองนะ ผลการแปลงของ sin สี่ x มันคือสี่ส่วน s กำลังสองบวกสี่กำลังสอง พอแทนด้วย s ลบสองนะก็เป็นตัวนี้ต่อไปนะผลการแปลงของ kx เนี่ยอินทิเกรตตัวนี้ก็หนึ่งส่วน s f ใหญ่ s f ใหญ่ s เนี่ยเราหาเวลาคือตัวนี้ มันผลการแปลงของ kx ก็ได้ผลลัพธ์เท่านี้นะส่วนนี้เป็นการทดเลขเฉยๆนะเอาไว้เช็คคำตอบนะคำตอบมีค่าเท่ากัน คุณสมบัติของผลการแปลง อันถัดไปก็เรียกว่าทฤษฎีบทผลประสาน Convolution Theorem นะ ทฤษฎีชื่อนี้เนี่ยนะผลการแปลง Z ก็มีนะ ในที่นี้นะผลการแปลง Laplace fx หาผลการแปลงได้ gx หาผลการแปลงได้นะ ผลการแปลงของ f ตัวเล็กได้ f ตัวใหญ่นะผลการแปลงของ g ตัวเล็กได้ g ตัวใหญ่ ผลการแปลงของสูตรนี้นะ อินทิเกรต fx ลบ u gu อินทิเกรตจาก ศูนย์ ถึง x ผลการแปลงของอินทิกรัลตัวนี้นะจะมีค่าเท่ากับ f ใหญ่ s คูณกับ gs ตัวนี้ก็สูตรผลการแปลงของ f ตัวเล็กนะสมการที่ สอง ก็สูตรผลการแปลงของ g ตัวเล็ก ตัว g นี่ใช้ตัวแปรอินทิเกรตเป็น u นะ ตัวแปรจะได้ไม่ตีกัน สมการที่สองเนี่ยคูณด้วย fs เนี่ยด้านนี้คูณด้วย fs ละเนี่ยภายใต้อินทิเกรตเทียบกับ u ถือว่า fs เป็นค่าคงตัวดึงเข้ามาในอินทิกรัลได้ ต่อไปนิยามสูตร hx นะมีค่าเป็น ศูนย์ ตอนที่ x น้อยกว่า u มีค่าเป็น fx ลบ u ตอนที่ x มากกว่า u เนี่ย มันผลการแปลงของ h ตัวเล็กตัวนี้เนี่ย บทนิยามก็ e กำลังลบ s w h w dw ในช่วง ศูนย์ ถึง u นั้นน่ะ hx มันเป็น ศูนย์งั้นอินทิกรัลตัวนี้ก็ไปเริ่มต้นที่ u ถึง infinite ต่อไปเปลี่ยนตัวแปรให้ t เท่ากับ w ลบ u งั้น w ก็คือ t บวก u dw กับ dt มีค่าเท่ากัน ขณะที่อินทิเกรตเทียบกับตัวแปร t e ยกกำลังลบ su เป็นค่าคงตัวดึงออกมาได้ ข้างในก็ กลายเป็นผลการแปลงของ ft ตัวนี้งั้นผลการแปลงของ hx นะก็ไปตรงกับ e ยกกำลังลบ su fs e ยกกำลังลบ su fs เป็นผลการแปลงของ hx นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับอินทิเกรตจากนะจริงๆจากศูนย์ถึง infinite ละนะแต่ว่าในช่วงศูนย์ถึง u มัน hx มันเป็นศูนย์นะเพราะในช่วง u ถึง infinite hx ก็คือ fx ลบ u เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับอินทิเกรตตั้งแต่ u ถึง infinite e กำลังลบ sx fx ลบ u dx แทนค่าในสมการที่ สาม ก็คือสมการเนี่ยนะ e ยกกำลังลบ su fs เนี่ยแทนค่าลงไปละ บรรทัดนี้นะใช้ความรู้แคลคูลัสสอง เปลี่ยนลำดับของการอินทิเกรตเนี่ย dx du เปลี่ยนเป็น du dx นะทำงานจริงก็ต้องวาดรูปนะดูบริเวณอินทิเกรต นะแต่ตอนนี้นะเอาผลมาใช้งานแล้วนะไม่ทบทวนแคลคูลัสเปลี่ยนลำดับให้เห็นนะนะ อ้างเลยว่าใช้ความรู้จากแคลคูลัสสอง อินทิเกรตตัวนี้นะดึงตัว e กำลังลบ sx ออกมาข้างในก็มองเป็นฟังก์ชันของ x เพราะฉะนั้นโดยบทนิยามก็ได้ว่านะอินทิกรัลตัวนี้คือผลการแปลงของอินทิเกรตจากศูนย์ถึง x fx ลบ u gu du เนี่ยเพราะฉะนั้น fs gs คือผลการแปลงของอินทิกรัลตัวนี้นะ อันนี้เรียกว่าสูตร convolution นะทฤษฎีบท convolution ตัวอย่าง ห้าจุดสองจุดเจ็ด นะ อินทิเกรตจาก ศูนย์ ถึง x e กำลัง u sin x ลบ u du เนี่ยผลการแปลงตัวนี้มีค่าเท่าไหร่เนี่ย เราก็เลือก fx คือ sin x ผลการแปลงของ sin หนึ่งส่วน s กำลังสองบวกหนึ่ง เลือก gx เป็น e กำลัง x ให้สอดคล้องกันนะผลการแปลงของ e กำลัง x ก็เป็นหนึ่งส่วน s ลบหนึ่งเพราะอินทิเกรตจาก ศูนย์ ถึง x e กำลัง u sin x ลบ u du เนี่ยตัวนี้เราก็มองเป็นอ้างทฤษฎีบท convolution ว่า อินทิกรัลตัวนี้เนี่ยถูกส่งไปที่ f ใหญ่ s คูณกับ g ใหญ่ s เนี่ย เพราะผลการแปลงตัวนี้นะก็อ้างทฤษฎีบท convolution นะนี่ก็ทดเลขนะเอาไว้เช็คคำตอบเฉยๆนะบางการจะอ้างใช้ทฤษฎีบท convolution ก็เลือกฟังก์ชันให้เหมาะสมอันไหนเป็น f อันไหนเป็น g เนี่ยแล้วก็อ้างทฤษฎีกัน f star g g star s นะอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์แทน convolution ของฟังก์ชันเนี่ย เพราะถ้าเรามี fx gx เนี่ยอินทิกรัลสองตัวเนี้ยเนี่ยมีค่าเท่ากัน f star g เนี่ยผลการแปลงมีค่าเท่าไหร่ผลการแปลงมีค่าเท่ากับ f ใหญ่ s คูณกับ g ใหญ่ s เนี่ย นี่ก็เป็นตำราก็เรียกบทนิยามกันนะว่าอินทิกรัลตัวนี้เนี่ยอินทิเกรตเสร็จแล้วเหลือแต่ตัวแปร x เนี่ย เรียกว่า convolution ของ f กับ g เนี่ย f star g ถูกส่งไปที่ไหนผลการแปลงของมันมีค่าเป็น f ใหญ่ s คูณกับ g ใหญ่ s นะทฤษฎีบทนี้ก็จะมีประโยชน์นะในตอนต่อๆไปจะมีการส่งแบบย้อนกลับอันนี้ก็เป็นตำรานะพิสูจน์ให้เห็นว่า f star g กับ g star f นะมีค่าเท่ากันนะ convolution สลับที่ได้ก็อินทิเกรตโดยการเปลี่ยนตัวแปรธรรมดานะ f star g โดยบทนิยามอินทิเกรตจาก ศูนย์ ถึง x นะ f x ลบ u g u du เปลี่ยนตัวแปรแทนค่า t เท่ากับ x ลบ u dt ก็เป็นลบ du นะ u เท่ากับ x ลบ t ถ้า u เป็น ศูนย์ t เป็น x ถ้า u เป็น x t เป็น ศูนย์เพราะอินทิเกรตตัวนี้นะเปลี่ยนตัวแปรละนะลบ dt สลับลำดับก็กลายเป็น ศูนย์ ถึง x ในนี้ก็เป็นการพิสูจน์ว่า convolution f star g g star f มีค่าเท่ากัน ตัวอย่าง ห้าจุดสองจุดแปดเนี่ย fx คือ e กำลัง x gx คือ e กำลังลบ สี่ x ให้หา convolution ของ f star g เนี่ย convolution ของ f กับ g แล้วก็โดยบทนิยามเนี่ยอินทิเกรตจาก ศูนย์ ถึง x ft gx ลบ t dt อินทิเกรตตัวนี้ก็ใช้ความรู้แคลคูลัสหนึ่งนะ ขณะที่อินทิเกรตกับตัวแปร t e กำลังลบ สี่ x เป็นค่าคงตัวดึงมาข้างนอกได้เพราะ convolution ของมันก็ใช้ความรู้แคลคูลัสหนึ่งเฉยๆเนี่ยตัวนี้ก็ทดเลขโดยใช้เครื่องคิดเลขนะเช็คคำตอบละ F star G G star F มีค่าเท่ากัน ผลการแปลงลาปลาซของ fx เท่ากับ x กำลัง n นะถ้าในตอนแรกนั้นนะในคลิปตอนที่ หนึ่ง n จะเป็นเลข หนึ่ง เลข สอง เลขสามนะในคลิปนี้ n อาจจะเป็นเลขเศษศูนย์ก็ได้ ห้าส่วนสอง เจ็ดส่วนสามพวกนี้นะผลการแปลงของ x กำลัง n มีค่าเท่ากับนะ n ส่วน s ผลการแปลงของ x กำลัง n ลบหนึ่งข้อพิสูจน์นะโดยบทนิยามผลการแปลงของ fx ก็อินทิเกรต e กำลังลบ sx fx dx อินทิกรัลตัวนี้นะใช้การอินทิเกรตทีละส่วน by part เลือก u เป็น x กำลัง n นะที่เหลือก็เป็น dv du ก็ n x กำลัง n ลบหนึ่ง dx นะกำลังของ x มันลดลงหนึ่งหน่วยละ v ก็อินทิเกรตออกมานะมันอินทิเกรตตัวนี้อินทิเกรตนะ u dv ใช้สูตร by part นะ u คูณ v ลบด้วย v du นะแต่ตัวนี้มันเครื่องหมายลบอันนี้ก็เลยกลายเป็นเป็นบวกนะพจน์นี้นะลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ infinite มีค่าเป็นศูนย์ x กำลัง n เป็นใช้ทฤษฎีบทโลปิทานะ e กำลังลบ sx ลงมาอยู่ข้างล่างนะใช้ทฤษฎีบทโลปิทาแล้วลิมิตตัวนี้จะมีค่าเป็นศูนย์ก็เหลือแต่พจน์หลังอินทิเกรตจากศูนย์ infinite เนี่ยโครงสร้างนี้มันไปตรงกับผลการแปลงของ x กำลัง n ลบหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นผลการแปลงของ x กำลัง n เนี่ยเท่ากับ n ส่วน s ผลการแปลงของ x กำลัง n ลบหนึ่งทฤษฎีบทนะการเลื่อนนะไป u หน่วยนี่ก็ f ตัวเล็กผลการแปลงส่งไปที่ f ตัวใหญ่เนี่ยถ้าเราสร้างฟังก์ชัน hx เนี่ยโดยการเลื่อนค่าของ f เห็นไหมตัวนี้เลื่อนค่าไป x ลบ u เนี่ยฟังก์ชันที่เกิดใหม่ตัวนี้เนี่ยเนี่ยผลการแปลงจะถูกส่งไปที่ e กำลังลบ su fs เลื่อนไป u หน่วย ผลการแปลงของมันก็เป็น e กำลังลบ su fs เนี่ยอ่ะไปดูพิสูจน์กันนิดหนึ่ง hx เนี่ยโดยบทนิยามอินทิเกรตจากศูนย์ infinite e กำลังลบ sx hx dx ศูนย์ถึง infinite แบ่งเป็น สอง ท่อน ศูนย์ถึง u u ถึง infinite ในช่วงศูนย์ถึง u hx มันเป็นศูนย์พจน์นี้หายไปละเป็นศูนย์ไปละในส่วนนี้นะใช้การเปลี่ยนตัวแปร dx เนี่ยเปลี่ยนเป็น d ของ x ลบ u นะถือว่าค่าเท่ากัน แต่ว่าลำดับของการอินทิเกรตนะลิมิตของการอินทิเกรตสังเกตดูนะนี่ x เท่ากับ u นะพอเราเปลี่ยนตัวแปรเป็น x ลบ u อันนี้ก็เริ่มต้นที่ศูนย์เนี่ยเพราะเราก็มองว่าตัวนี้คือตัวแปรตัวใหม่นะ w w อันนี้ก็ e กำลังลบ sw ตัวนี้ก็กลายเป็นผลการแปลงของ f w ของ f ตัวเล็กนะก็คือ f ตัวใหญ่ s เพราะฉะนั้นผลการแปลงของ hx ตัวนี้ก็คือ e กำลังลบ su fs เพราะฉะนั้นถ้าเราเดิมเรามีฟังก์ชัน fx เนี่ยเลื่อนไป u หน่วยเนี่ยผลการแปลงของฟังก์ชันตัวใหม่ก็คือ e กำลังลบ su fs ตัวอย่าง ห้าจุดสองจุดเก้า เนี่ยฟังก์ชันนี้นะ hx เนี่ยเป็นศูนย์ทำ x น้อยกว่าสองเนี่ยเป็น x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองตอนที่ x มากกว่าหรือเท่ากับสอง รอยต่อของมันกับตัว x ลบสองที่สอดคล้องกันนะ อันนี้ก็เน้นใช้ทฤษฎีบทแค่นั้นเอง fx ให้เป็น x กำลังสอง มัน hx ก็คือ ศูนย์ f x ลบสองให้มันสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นผลการแปลงของ hx เนี่ยก็คือ e กำลังลบ สอง s เนี่ยรอยต่อเลขสองเนี่ย e กำลังลบ สอง s fx x กำลังสองผลการแปลงคืออะไรก็ใช้สูตรกันเนี่ยเป็น สอง ส่วน s กำลังสามเพราะฉะนั้นผลการแปลงของฟังก์ชันนิยามเป็นช่วงตัวนี้เนี่ยใช้คุณสมบัติก็ส่งไปที่ e กำลังลบ สอง s คูณกับ สอง ส่วน s กำลังสามอันนี้ก็ใช้เครื่องคิดเลขตรวจสอบ ฟังก์ชันทำนองนี้นะในคลิปตอนที่สามนะจะมองเป็น Unit Step Function นำมาช่วยในการคำนวณนะ สำหรับคลิปนี้ก็นะพอเท่านี้ก่อนนะ ยังมีคุณสมบัติของผลการแปลงลาปลาซอีกก็ติดตามตอนที่สามต่อไป สวัสดีครับ